นำไก่จ้นที่เราไปหาไล่คุบอยู่ทางซุ้มเพื่อนสนิท มาคัวลืบเอาหนังออกแล่เอาแต่เนื้อไก่ ส่วนโครงก็จะนำมาสับเป็นต่อนๆเพื่อนำไปต้ม หลังจากนั้นก็นำเนื้อไก่มาฟักให้มุนๆแล้วกะนำตับไตไส้ไก่มาซอยเป็นตอนๆน้อยๆ ส่วนหนังไก่เราก็จะมาสับให้มุนๆบ่สับบ่ได้มันสิหยาบนั่นนะ ตั้งกระทะใส่เกียร์ หนังไก่มาผัดให้น้ำมันออก เนื้อไก่สับและตับไตไส้ไก่ แล้วก็ใส่ดีไก่ ผัดจนให้เนื้อไก่สุกๆแล้วก็เอาไปพักไว้ให้มันเย็น ปรุงรสด้วยผงนัว ข้าวคั่วพริกป่น น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำซุปต้มโครงไก่ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็สิมาซิมเบิ่งจักหน่อย คันแซ่บแล้วก็แสดงว่าเป็นอันได้ที่ ตบท้ายด้วยพริกแดงซอยใบมะกรูดต้นหอมผักชี เอฟซีกะข้าวเปล่า